อะระหัง สัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พระผู้มีพระภาคเจ้า เป็นพระอรหันต์ ดับเพลิงกิเลสเพลิงทุกข์สิ้นเชิง ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง พุทธังภะคะวันตังอภิวาเท มิ ข้าพเจ้าอภิวาทพระผู้มีพระภาคเจ้า ผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน สวางขาโต ภะคะวะตา ธัมโม พระ ธรรมเป็นธรรมที่พระผู้มีพระภาคเจ้า ตรัสไว้ดีแล้ว ธัมมังนามัสสา มิ ข้าพเจ้านมัสการพระธรรม สุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ พระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า ปฏิบัติดีแล้วสังฆังนามามิ ข้าพเจ้านอบน้อมพระสงฆ์ นะมยังบุตธัสสะภะคะวะโตปุพพาคณมะกรังกโรมาเส นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระ โต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์นั้น ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง เปิดหนังสือไปหน้า19หน้า11นะวัดเย็น อันดมยังพุทธานุสตินยังกโรมาเส ตังโคปานาภะคะวันตังเอ วังกัลยาโนกิติสัทโธอภุคโต ก็กิติศัพท์อันงามของพระผู้มีพระภาคเจ้านั้น ได้ฟุ้งไปแล้วอย่างนี้ว่า อิติปิโสภะคะวา เพราะเหตุอย่างนี้อย่างนี้ พระผู้มีพระภาคเจ้านั้น อะระหังเป็นผู้ไกลจากกิเลส สัมมาสัมพุทโธ เป็นผู้ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองวิชาจารณสัมปันโน เป็นผู้ถึงพร้อมด้วยวิชาและจารณะ สุขโต เป็นผู้ไปแล้วด้วยดี โลกวิทู เป็นผู้รู้โลกอย่างแจ่มแจ้ง อนุตตโร ปริสธรรมสารถิเป็นผู้สามารถฝึกบุรุษที่สมควรฝึกได้ มีใครยิ่งกว่า สัทธาเทวมนุสสานังเป็นครูผู้สอนของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย พุทโธ เป็นผู้รู้ ผู้ตื่นผู้เบิกบานด้วยธรรม ภะคะวาติ
เป็นผู้มีความจำ
เริญจำแนกธรรมสั่งสอนสัตว์ ดังนี้เปิดหนังสือไปหน้า12กายเยนะวาจายวะเจตสาวา ด้วยกายก็ดีด้วยวาจาก็ดีด้วยใจก็ดี พุทเทกุกามังปะกตังมยายัง อำนาจติเตียนอันใดที่ข้าพเจ้ากระทำแล้วในพระพุทธเจ้า พุทโธปฏิคันหตุจยันตัง ขอพระพุทธเจ้าจงงดซึ่งโทษล่วงเกินอันนั้น กาลันตะเรสังวริตุงวาพุทเท
เพื่อการ
สำรวมระวังในพระพุทธเจ้าในการต่อไป นมยังธัมมานุสตินยังกโรมาเส สวากขาโต ภะคะวะตาธัมโม พระธรรมเป็นสิ่งที่พระผู้มีพระภาคเจ้า ได้ตรัสไว้ดีแล้วสันทิฏฐิโก เป็นสิ่งที่ผู้ศึกษาและปฏิบัติ
พึงเห็นได้ด้วย
ตนเองหากาลิโก เป็นสิ่งที่ปฏิบัติได้และ
ให้
ผลได้ไม่จำกัดกาล เอหิปัสสิโก เป็นสิ่งที่ควรกล่าวกับผู้อื่นว่า
ท่านจงมาดูเถิด
โอปะนะยิโก เป็นสิ่งที่ควรน้อมเข้ามาใส่ตัว ปัจจตังเวทิตาโพวิญญูหิติเป็นสิ่งที่ผู้รู้ก็รู้ได้เฉพาะตน ดังนี้ ถัดไปกราบ กายเยนะวาจายวะเจตสาวา ด้วยกายก็ดีด้วยวาจาก็ดี
ด้วยใจก็ดี
ธรรมเมกุกามังปะกตังมยายัง กรรมหน้าที่เตียนอันใดที่ข้าพเจ้ากระทำแล้วในพระธรร ง ธัมโมปฏิคันหตุอาจยันตัง ขอพระธรรมจงงดซึ่งโทษล่วงเกินอันนั้น การันตะเรสังวริตุงวะธัมเม เพื่อการสำรวมระวังในพระธรรมในการต่อไป นมยังสังฆานุสตินยังกโรมาเส สุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สงสาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าหมู่ใด ปฏิบัติดีแล้วอุจุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
สงฆ์สาวก
ของพระผู้มีพระภาคเจ้าหมู่ใด ปฏิบัติตรงแล้วยายาปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สงสาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าหมู่ใด ปฏิบัติ รู้ธรรมเป็นเครื่องออกจากทุกข์แล้วสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
สงฆ์สาวก
ของพระผู้มีพระภาคเจ้าหมู่ใด ปฏิบัติสมควรแล้วยะทิทางได้แก่บุคคลเหล่านี้คือ ยาตาริปุริสายุคานิอัฏฐปุริสปุครา คู่แห่งบุรุษสี่คู่ นับเรียงตัวบุรุษได้แปดบุรุษ
เอสะภะคะวะโต
สาวกสังโฆ นั่นแหละสงสาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า อาหุนยโย เป็นสมควรแก่สักการะ
ที่เขา
นำมาบูชา ปาหุนยโย เป็นสมควรแก่สักการะ เขาจัดไว้ต้อนรับ ทักขินยโย เป็นผู้ควรรับทักษิณาทาน อัญชลีกรณิโย เป็นผู้ที่บุคคลทั่วไปควรทำอัญช ริ อนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสติเป็นเนื้อนาบุญของโลกไม่มีนาบุญอื่นยิ่งกว่า ดังนี้ถัดไป กายเยนะวาจายวเจตสาวาด้วยกายก็ดีด้วยวาจาก็ดีด้วยใจก็ดีสังเคกุกามังปะกตังมยายัง
กรรมหน้าติเตียน
อันใดที่
ข้าพเจ้ากระทำ
แล้วในพระสงฆ์สังโฆปฏิอาตุอาจยันตังขอพระสงฆ์จงงดซึ่งโทษล่วงเกินอันนั้น อารันตเรสังวริตุงวาสังเค เพื่อการสำรวมระวังในพระสงฆ์ในการต่อไป เปิดหนังสือไปหน้า100ช่วงล่าง จิตตานุปัสสนาสติปัฏฐาน กะทันจะภิกขเวภิกขุจิตเตจิตานุปัสสีเวหารติ ภิกษุทั้งหลายภิกษุ
เป็นผู้
มีปกติพิจารณาเห็นจิตในจิตอยู่นั้นเป็นอย่างไรเล่า อิดาภิกขเวภิกขุ ภิกษุทั้งหลายภิกษุในศาสนานี้สาราคังวาจิตังสาราคังจิตันติปชานาติ รู้จักจิตอันมีราคะก็ตามว่าจิตมีราคะ วิตาราคังวาจิตังวิตาราคังจิตันติปชานาติ รู้จักจิตอันปราศจากราคะก็ตามว่า จิตปราศจากราคะ สัทโทสังวาจิตังสัทโทสังจิตันติปชานาติ
รู้จักจิตอันมีโทสะ
ก็ตามว่า จิตมีโทสะ วิ ตาโทสังวาจิตังวิตาโทสังจิตันติปชานาติ รู้จักจิตอันปราศจากโทสะก็ตามว่า จิตปราศจากโทสะ สโมหังวาจิตังสโมหังจิตันติปชานาติ รู้จักจิตอันมีโมหะก็ตามว่าจิตมีโมหะ วิตาโมหังวาจิตังวิตาโมหังจิตันติปชานาติ รู้จักจิตอันปราศจากโมหะก็ตามว่า จิตปราศจากโมหะ สังขีตังวาจิตังสังขีตังจิตันติปชานาติ รู้จักจิตอันหดหู่ก็ตามว่า จิตหดหู่ วิตังวาจิตังวิขิตังจิตันติปชานาติ รู้จักจิตอันฟุ้งซ่านก็ตามว่า จิตฟุ้งซ่าน มหาคตังวาจิตังมหาคตังจิตันติปชานาติ รู้จักจิตที่ได้อารมณ์อันเลิศก็ตามว่า จิตถึงแล้วซึ่งอารมณ์อันเลิศ อามหาคตังวาจิตังอามหาคตังจิตันติปชานาติ รู้จักจิตที่ไม่ได้อารมณ์อันเลิศก็ตามว่า จิตไม่ได้อารมณ์อันเลิศ สาอุตตรังวาจิตังสาอุตตรังจิตันติปชานาติ รู้จักจิตอันมีจิตอื่นยิ่งกว่าก็ตามว่า จิตยังมีจิตอื่นยิ่งกว่า อนุตตรังวาจิตังอนุตตรังจิตันติปชานาติ รู้จักจิตอันไม่มีจิตอื่นยิ่งกว่าก็ตามว่า จิตไม่มีจิตอื่นยิ่งกว่า สมาหิตังวาจิตังสมาหิตังจิตันติปชานาติ รู้จักจิตอันตั้งมั่นก็ตามว่า จิตตั้งมั่น อาสมาหิตังวาจิตังอาสมาหิตังจิตันติปชานาติ รู้จักจิตอันไม่ตั้งมั่นก็ ตามว่า จิตไม่ตั้งมั่น วิมุตตังวาจิตตังวิมุตตังจิตตันติปัชานาติ รู้จักจิตอันหลุดพ้นแล้วก็ตามว่า จิตหลุดพ้นแล้วอวิมุตตังวาจิตตังอวิมุตตังจิตตันติปัชานาติ รู้จักจิตอันไม่หลุดพ้นก็ตามว่า จิตยังไม่หลุดพ้น อิติอาชาตังวาจิตเตจิตานุปัสสีวิหารติ วิอาการอย่างนี้ที่ภิกษุเป็นผู้มีปกติพิจารณาเห็นจิตในจิต อันเป็นภายในบ้าง มหิทาวาจิตเตจิตานุปัสสีวิหารติ ในจิตอันเป็นภายนอกบ้าง อาชตาปะหิทาวาจิตเตจิตานุปัสสีวิหารติ ในจิตทั้งอันเป็นภายในและภายนอกบ้าง สมุทัยธรรมานุปัสสีวาจิตตาสมิงวิหารติ และเป็นผู้มีปกติพิจารณาเห็นธรรม อันเป็นเหตุเกิดขึ้นในจิตบ้าง วายธรรมานุปัสสีวาจิตตสมิงวิหารติ เห็นธรรมอันเป็นเหตุเสื่อมไปในจิตบ้าง สมุทัยวยธรรมานุปัสสีวาจิตตสมิงวิหารติ เห็นธรรมทั้งอันเป็นเหตุเกิดขึ้นและเสื่อมไปในจิตบ้าง อาทิทัคติวาปนาสสติปัจจุปัฏฐิตาโหติ ก็และสติคือความระลึกว่า
จิตมีอยู่
ดังนี้ของเธอนั้นเป็นสติที่เธอดำรงไว้ ยาวะเทวายานามัตตายาเพียงเพื่อรู้ปฏิสติมัตตายาเพียงเพื่ออาศัยระลึก อานิสิโตจาวิหารติ ที่แท้เธอเป็นผู้ที่ตัณหาและทิฏฐิอาศัยไม่ได้ นาจากกินจิโลเกอุปาทิยติ เธอไม่ยึด มั่นอะไรอะไรในโลกนี้ เอวังโขภิกขเวภิกขุจิตเตจิตตานุปัสสีวิหรติ ภิกษุทั้งหลาย อย่างนี้แล ชื่อว่าภิกษุเป็นผู้มีปกติพิจารณาเห็นจิตในจิตอยู่ จบธรรมวัดเย็น เก็บหนังสือ เปลี่ยนอิริยาบถนั่งให้สบายหายใจเข้าออกลึกๆก็นั่งปฏิบัติร่วมกันสักพักหนึ่ง สัพเพ สัตตา สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น อาเวราหนตัวจงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรต่อกันและกันเลย อาพยาปัชชาหนตัว จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้พยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย อานิคาหนตัวจงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย สุขีอัตตานังปริ กันตัวจงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด กราบพระพร้อมกัน เตรียมตัวพร้อมแล้วกราบ